สวัสดีครับพบกันกับโปรแกรมวิเคราะห์บอลduscore นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 22 เดือนมีนาคมนะครับบอลก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะไปวิเคราะห์บอลในลีก 2 นะครับผมอังกฤษนะครับเป็นคู่ของพอร์ตเวลนะครับพบกับเอ็กเซนเตอร์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันก่อนเลยนะครับมาดูฝั่งของพอร์ตเวลนะครับผมทำได้ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำได้ 10 ประตูนะครับสำหรับพอร์ตเวลนะครับผม ทำได้ 10 ประตูนะครับส่วนเอ็กเซนเตอร์นะครับผมทำได้ 2 3 4 5 6 7 8 ทำได้ 8 ประตูนะครับเอ็กเซนเตอร์ โอเคครับเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอันดับกับคะแนนกัน มาดูที่อันดับกับคะแนนนะครับ เอ็กเซนเตอร์นะครับผมอยู่อันดับ 2 คะแนน 64 นะครับผม เอ็กเซนเตอร์อันดับ 2 คะแนน 64 นะครับ โอ้คะแนนเยอะมากๆเลยนะครับส่วนพอร์ตเวลนะครับอันดับ 8 คะแนน 59 นะครับผม อันดับ 8 คะแนน 59 นะครับโอเคครับขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นราคาเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับสำหรับราคาวันนี้นะครับก็เป็นทางของพอร์ตเวลนะครับเปิดออกมาต่อที่เสมอควบครึ่งนะครับผม แล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับก็เป็นทางของเจ้าบ้านนะครับต่อปปนะผมสูงต่ำ2-2.5 นะครับกดวิเคราะห์เลย สำหรับผลการคำนวณคู่พอร์ตเวลพบกับเอ็กเซนเตอร์นะครับคืนนี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่แค่ 69% นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นไปแค่สูงแรกก็พอนะครับส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของทีมเยือนนะครับเอ็กเซนเตอร์นะครับมีอยู่ 46% นะครับผมส่วนเจ้าบ้านนะครับพอร์ตเวลมีอยู่ 44% นะครับ สำหรับวันนี้นะครับโปรแกรมก็ให้ไปที่ทีมเยือนนะผมเป็นราคารองนะครับก็ไปตามกันได้นะครับผมแล้วก็ไปเล่นแค่สูงแรกก็พอนะครับสำหรับวันนี้ไม่น่าจะเกิน 1 ลูกนะครับยิงกันไม่น่าจะเกิน 1 ลูกนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ถ้าชอบก็ตามไปได้นะครับใครที่สนใจโปรแกรมนะครับอยากได้ทีเด็ดหรือว่าอยากได้บอลชุดนะครับผมก็มีให้นะครับผมทักเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับไม่เสียอะไรนะครับแล้วก็ยังมีสะสมแต้มนะครับเอาไว้แลกของรางวัลอีกด้วยนะครับผมแลกฟรีนะครับผมเล่นเฉยๆก็สะสมแต้มแลกของได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ